อรุณสวัสดิ์วันพ่อค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เช้าวันหยุดสุดพิเศษพร้อมสารธรรมล้ำค่าในพุทธปัญญาภิรมย์รายการธรรมะเพื่อความอภิรมย์ทางปัญญาของสมาชิกทุกคนในครอบครัว
โดยวันนี้ค่ะพระอาจารย์นวลจันทร์กิติปัญโยแห่งวัดวิวัตตะจังหวัดเลยมีข้อคิดน่าสนใจมาให้เราท่านได้พินิจพิจารณาว่า มาจากไหนไม่สำคัญไปที่ไหนสำคัญกว่า ว้าวต้องรีบไปติดตามกันแล้วล่ะค่ะในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
การจะออกจากสิ่งไหน ต้องอยู่กับสิ่งนั้นนะ ไม่ใช่จะออกจากสิ่งไหนแล้วไปจากสิ่งนั้นถ้าไปจากสิ่งนั้นจะไปจากสิ่งนั้นไม่ได้ ยิ่งไม่อยากอยู่ยิ่งต้องอยู่อยู่จนไม่เหลืออยาก เช่นถ้าจะออกจากทุกข์ แล้วไม่อยู่กับทุกข์ไม่อยู่แบบดูอยู่รู้อยู่เรียนรู้ศึกษาสังเกตธรรมวิจัยวิจัยวิจารณ์สังเกตเนี่ยออกไปจากทุกข์ เปลี่ยนอารมณ์หลบหลีกเลี่ยงเบี่ยงเบนไปหาสิ่งอื่นดูหนังฟังเพลงกินเหล้าไปทำอย่างอื่นๆจะออกจากทุกข์ไม่ได้ไปตลอดกาลนานเทิน พอเรากลับมาก็มาอยู่กับทุกข์เหมือนเดิม แล้วพอมีทุกข์เกิดขึ้นไม่สามารถได้จะอยู่กับทุกข์ไม่สามารถทนทุกข์ได้ก็เปลี่ยนอารมณ์ เดินก้าวย่างออกจากทุกข์สภาพทุกข์ ไปหาผัสสะใหม่เปลี่ยนอารมณ์ใหม่ นะแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมอย่างเนี้ย ท่านเรียกว่าเป็นวัฏฏะ ถ้าจะออกจากทุกข์แล้วอยู่กับทุกข์ อยู่แบบดูอยู่รู้อยู่ทำวิจัยวิจารณ์ศึกษาสังเกต อยู่แบบพุทธะเนี่ยทุกควรรู้เนี่ย ดูมาดูไปศึกษาสังเกตไปธรรมชาติของสังขารทั้งปวงที่มีการปรุงแต่งขึ้น จะมีความไม่เที่ยงมีความแปรปรวน สุดท้ายก็มีการสลายไป ก็จะเห็นความไม่เที่ยงของทุกข์ของสภาพทุกข์ แล้วก็เห็นการสลายไปของสภาพทุกข์ ปัญญาความเข้าใจจากประสบการณ์ตรงก็จะเกิดขึ้นอ๋อ แจ้งวาบขึ้นมา ทุกข์ก็มีการเกิดดับ นี่คือทางพ้นทุกข์อย่างถาวร เมื่อมีประสบการณ์ตรงว่าทุกข์เป็นสังขารปรากฏแล้วก็มีความไม่เที่ยงเสื่อมไปสลายไป ต่อไปตัณหาคือความดิ้นรนทางใจที่จะไปดับทุกข์จะไม่มีเลย ตัณหา ความดิ้นรนทางใจที่จะไปดับทุกข์ไม่มีเลย ตัณหาเป็นเครื่องผูก กลายว่าสิ่งที่มาผูกให้อยู่กับทุกข์คือตัณหานั่นเอง ตัณหาเป็นเครื่องผูกมาจม พอตัณหาเสร็จก็ต่อไปที่อุปาทาน สัจธรรมเป็นความจริงอยู่แล้วต้องมีความไม่เที่ยงเพราะเป็นสังขาร มีความปรุงแต่ง เห็นความไม่เที่ยงบ่อยๆเนืองๆเห็นการปรากฏแล้วก็สลายไปสลายไปอ๋อเข้าใจบ่มเพาะไปเรื่อย เห็นด้วยความเป็นของไม่เที่ยงแปรปรวนเสื่อมสลายไป สุดท้ายอ๋อ ตัณหาความดิ้นรนทางใจที่จะไปดับทุกข์ไม่มีเลย ออกจากเครื่องพันเครื่องผูกเครื่องพันธนาการตัณหาเป็นเครื่องผูก ต่อไปทุกข์ก็ยังเกิดอยู่ แต่ไม่เกิดทุกข์ ไม่ได้มีความดิ้นรนทางใจที่จะไปดับทุกข์ทุกข์ก็มีไว้เพียงเพื่อให้รู้เท่านั้นเองทุกข์ควรรู้ การรู้ทุกข์เป็นการละสมุทัยโดยธรรมชาติสมุทัยคือตัณหา ถ้าไม่รู้ทุกข์ถ้าไม่เพียงแค่รู้ทุกข์จะเกิดความดิ้นรนทางใจในการที่จะเข้าไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งกับทุกข์ จะเข้าไปดับจะเข้าไปละจะเข้าไปชำระจะเข้าไปประหารจะเข้าไปทำ1 2 3 4เข้าไปกำจัดเข้าไปขจัดนะเข้าไปจัดการอย่างเงี้ย เหมือนที่พูดบ่อยๆอยากจะเข้าไปจิกเข้าไปจัดการถ้าบีบได้เหมือนสิวว่าบีบแล้วอย่างที่ว่านี้ กรรมจึงตกแก่ผู้จัดการ ผู้จะเข้าไปจัดการน่ะ เป็นกรรมแล้วก็เกิดทุกข์เกิดโทษซะเองกรรมจึงตกแก่ผู้จัดการเขาจะเรียกกรรมการผู้จัดการอย่างที่ว่านี้ กรรมจะไปตกที่ผู้จัดการเลิกเป็นผู้จัดการซะ เลิกเป็นผู้จัดการได้แล้ว หันเข้ามาเป็น ผู้ดูผู้รู้ ผู้รู้ทุกข์ จะพ้นทุกข์ การรู้ทุกข์เป็นการละสมุทัยสมุทัยคือตัณหา ไม่ได้สะสมตัณหายางเหนียวเครื่องพันเครื่องผูกเครื่องหน่วงคว้างเครื่องรั้งเนี่ยก็จะค่อยๆหมดสภาพลง จากที่เป็นยางเหนียวเต็มที่ก็จะค่อยเสื่อมสภาพเหนียวน้อยลง สุดท้ายก็กลายเป็นน้ำอ่ะ นะตัณหาหมดไปจากใจ ออกจากเครื่องพันธนาการได้ทุกสรรพชีวิตทุกสรรพสิ่ง มีโอกาสในการที่จะออกจากวัฏฏะ ออกจากเครื่องพันธนาการเครื่องผูกเนี่ย ได้เท่าเทียมกัน ได้เสมอเหมือนกัน ไม่ว่าจะมาจากไหน ทำอะไรมา มาจากไหนแบบไหนยังไง ไม่สำคัญ ไปที่ไหนสำคัญกว่าตามหัวข้อวันนี้ไปที่นี่แหละ ไปที่ที่ท่านไปที่พระบรมศาสดาท่านไปสุคโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโดยดี ไปแล้วไปรับไปแล้วไม่กลับมา ที่ที่ไปเป็นที่สันติอย่างแท้จริงสงบอย่างแท้จริง สันติสงบ ที่ดีจริงๆอ่ะผู้ภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายนะเป็นที่ที่ดีที่สุดนะ ดีขนาดไหนดีขนาดว่าไม่มีอารมณ์ในการที่จะหวนกลับคืนมาอีก ถ้าที่ไหนที่เราไปแล้วเนี่ยเรายังต้องมีการกลับมาแล้วก็อยู่ไม่ได้ไม่ไหวนะสภาพไม่ไหวแล้วก็ไปตรงนั้นไปตรงนี้ แต่ตรงที่ไปก็ยังไม่ใช่ที่เกษมที่สันติที่สงบอย่างแท้จริงสุดท้ายก็กลับมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่ใช่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดยังไม่สันติยังไม่สงบก็ต้องไป ไปแล้วที่ที่ไปก็ยังไม่ใช่เนี่ยแต่เรียกจึงเรียกว่าเป็นวัฏฏะด้วยประการฉนี้ แต่ที่ที่ท่านไป เป็นที่ที่สันติสงบคือพระนิพพาน ไปแล้วไม่กลับมา สำคัญกว่า สำคัญคือไปแล้วไม่กลับมา พอไปแล้วไม่กลับมาก็ไม่ต้องมาอีกที่ว่าเนาะไม่ต้องมาอีก ท่านแสดงไว้4ประการในเรื่องของที่มา เลยนึกถึง ในพระสูตรหนึ่งช่วงที่พระบรมศาสดาท่านสนทนาธรรมกับธิดาช่างหูก พระบรมศาสดาท่านถามธิดาช่างหูกตอนนั้นท่านกำลังจะแสดงธรรม มีผู้คนมากำลังนั่งรอฟังธรรมแล้วก็มีธิดาช่างหูกอายุ16เพิ่งเข้ามาในที่ประชุม แล้วท่านก็ถามว่า เธอมาจากไหน แม่นางตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ แล้วท่านก็ถามต่อไปว่าเธอจะไปไหน แม่นางก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ท่านก็ถามต่อไปว่าเธอไม่ทราบหรือ แม่นางตอบว่าทราบพระเจ้าค่ะ ท่านถามต่อไปว่าเธอทราบหรือไม่ทราบพระเจ้าค่ะ นี่เป็นคำสนทนาระหว่าง พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากับธิดาช่างหูกเมืองอาราบีอายุ16ปีนะ เธอมาจากไหนไม่ทราบพระเจ้าค่ะ เธอจะไปไหนไม่ทราบพระเจ้าค่ะ เธอไม่ทราบหรือทราบพระเจ้าค่ะเธอทราบหรือไม่ทราบพระเจ้าค่ะนะ สิ่งบางสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างเป็นที่เข้าใจระหว่างคนสองคน คนอื่นไม่เกี่ยวก็คือไม่เกี่ยวนะ แต่ถ้าปัญหาของชาวโลกคือบางทีไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยเนาะเป็นคำสนทนาระหว่างพระพุทธเจ้ากับธิดาช่างหูเป็นที่เข้าใจระหว่างคนสองคน เราไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรบางทีธรรมะบางบทบางประการนี่ท่านไปแสดงกับ กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ชนที่นู่นที่นี่เมืองนู้นเมืองนี้บางท่านไปอ่านก็ไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่เป็นไรเพราะท่านไม่ได้ตัดกับเราไม่ได้แสดงเฉพาะเราโดยตรงตัดเฉพาะคนนั้นแก่บุคคลนั้นกลุ่มนั้นกลุ่มนั้นแล้วก็จบไปแล้วด้วย จบไปแล้วด้วยอันนี้ก็ฝากไว้พิจารณา แต่ทีนี้ในความหมายในการขยายความที่ถามว่าเธอมาจากไหนนางตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะเนี่ยนางอธิบายว่า ก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นธิดาช่างหูกเมืองอารวีเนี่ย หม่อมฉันมาจากภพไหนภูมิไหนเนี่ยทราบไม่ได้ ไม่ทราบทราบไม่ได้ เธอไม่ทราบหรือทราบพระเจ้าค่ะนะ ทราบว่า ต้องตายแน่ๆต้องไปแน่ๆ ชีวิตมีความตายเป็นเบื้องหน้าต้องตายแน่ๆต้องไปแต่นี้ทราบว่าต้องตายแน่ๆแล้วถามต่อว่าเธอทราบหรือไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ไม่ทราบคือตายจากชาตินี้แล้วเนี่ยจะไปสู่ภพไหนภูมิไหนอีกเนี่ยก็ยังทราบไม่ได้ จะไปสู่ภพไหนภูมิไหนอีกก็ทราบไม่ได้นะ เธอไม่ทราบหรือทราบนะ ก็ทราบนะคติในการตายการไป มืดมา มืดไปก็มี มืดมา สว่างไปก็มี สว่างมา มืดไปก็มี สว่างมา สว่างไปก็มี มืดมาเป็นอย่างไรเล่า มืดมาหมายถึง เกิดมาแล้วนะไม่ใช่ในอดีตนะ เกิดมาในชาติปัจจุบันเนี่ย เกิดมาก็อัตคัดขัดสน ไม่สมประกอบบ้าง เกิดในตระกูลที่ไม่ดีรูปไม่สวยไม่รวยทรัพย์ไม่อับปัญญาอับปัญญาด้วยอย่างเงี้ย คือเกิดมาแล้วไม่ดีนะ อันนี้คือมืดมาท่านแสดงว่าอย่างนั้นนะ แล้วมืดไปคือเกิดมาก็ไม่ดีอยู่แล้วในชาติปัจจุบันเนี่ย นะอัตคัดขัดสนแดนแค้นอยู่แล้วนะ พิกลพิการบ้างนะอาการไม่ครบบ้างหลายๆอย่าง แถมยังประพฤติทุจริต แถมยังประพฤติทุจริตทางกายวาจาใจ ต่อไปก็ต้องมืดไป มืดมาแล้วมาก็ไม่ดีอยู่แล้ว แล้วก็มาประพฤติทุจริตทางกายวาจาใจ สุดท้ายก็จะมืดไป มืดมาสว่างไปเป็นอย่างไรเล่า มืดมาคือมาก็ไม่ดีที่ว่าอย่างเงี้ยแต่ มาประพฤติสุจริต ทางกายวาจาใจ เมื่อประพฤติสุจริตสุจริตนี้แหละจะทำให้สว่างไป สว่างไปด้วยสุจริตกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต สว่างมา มืดไป เกิดมาก็ดีทุกอย่างสมบูรณ์พูนผลตระกูลดีทุกอย่างดีหมด รูปสวยรวยทรัพย์ไม่อับปัญญาไม่ลำบากไม่เดือดร้อนไม่อัตคัดไม่ขัดสน แต่มาประพฤติทุจริต ด้วยกายด้วยวาจา ด้วยใจ ทุจริตที่ประพฤตินี้แหละ จะทำให้มืดไป สว่างมาแต่พอมาประพฤติทุจริต ก็จะไปมืดมืดมืดไป จริงๆแล้วมืดตั้งแต่ตอนนี้แล้วแหละ ไม่ใช่มืดไปหรอกมืดตั้งแต่ตอนอยู่แล้วแหละ ตอนที่ประพฤติทุจริตทางกายทางวาจาทางใจก็มืดอยู่แล้วแหละ ใจก็มืดก็ดำก็หนักก็เหนื่อยก็ทุกข์ก็วุ่นไม่ว่างไม่สงบไม่สันติอยู่แล้วโดยธรรมชาติ มีความเดือดร้อนใจอยู่เนืองๆอยู่ทุกคราครั้งที่ประพฤติทุจริตไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาหรือใจ สว่างมาสว่างไปเป็นอย่างไรเล่า ก็มาก็มาดีแล้วรูปสวยรวยทรัพย์ไม่อับปัญญา ไม่อัตคัดขัดสนไม่ลำบากไม่เดือดร้อน แล้วก็มาประพฤติสุจริต ด้วยกายวาจาใจ เหมือนท่านทั้งหลายที่มาวันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่สว่างมา แล้วก็มาประพฤติสุจริต ทางกายวาจาใจ แล้วก็จะสว่างไป ไปด้วยสุจริตสุจริตสาม กายสุจริต วจีสุจริตสี่ในหลัก กรรมบท10ประการนะหนึ่งก็คือมืดมา มืดไป สองก็คือมืดมา สว่างไป สามก็คือสว่างมา มืดไป สี่ก็คือสว่างมาสว่างไป ส่วนการมาเนี่ยนะ ก็ตัดไปก่อน ไม่ว่าจะมาแบบไหนมาจากไหน อยู่ที่ว่ามาแล้วมาทำอะไร หน้าที่นี้นะ ในวิธีแห่งพุทธะก็แนะนำให้ประพฤติสุจริตทางกายทางวาจาทางใจ ประพฤติสุจริต ไม่ว่าจะมืดมาไม่ว่าจะสว่างมา ธรรมาภาพในฐานะเป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าก็มีหน้าที่เพียงแค่ได้พูดคำนี้แหละแนะนำเชิญชวนส่งเสริม สนับสนุน ให้ประชาชนทั้งหลายได้ประพฤติสุจริตทางกายวาจาใจ เต็มกำลังความสามารถเท่าที่จะพึงกระทำได้ ฉันคือตามที่ท่านเทศนาไว้เนาะมืดมานะมืดไปมืดมาสว่างไปสว่างมามืดไปสว่างมาสว่างไป สว่างไปด้วยสุจริต มืดไปด้วยทุจริต โยนทิ้งไปบ้างก็ดี บางสิ่ง ทิ้งไปเลยก็ได้ หากมันทำร้ายทำลาย จะเก็บเอาไว้ทำไม ลองปล่อยใจให้ว่างดู คือไม่มีคู่ตรงข้าม ว่างเปล่าไม่มีรูปนาม ใจเลยกว้าง แผ่ไป แต่เดิมมันก็ว่างอยู่ ลองคิดดูจริงไหม เราขนสิ่งต่างๆจิปาถะเข้าไป อะไรคืออะไรไม่รู้เลย ใจว่างเลยเป็นใจวุ่น มีแต่เรื่องกลุ้มทุกวัน เดี๋ยวสิ่งนี้ สิ่งนั้น ใจเลยทึบ เหมือนตึก ทับใจ แต่เดิมมันก็ว่างอยู่ เหมือนห้องเนี้ย ก่อนที่เราจะมาใช้เข้ามาณห้องนี้ แต่เดิมห้องนี้ก็ว่างอยู่ แต่เราขนสิ่งต่างๆจิปาถะเข้าไป อะไรคืออะไรไม่รู้เลย จากความว่างก็เริ่มมีความมี มีสิ่งนู้นมีสิ่งนี้ แต่มีประมาณเนี้ยวันเนี้ยกำลังดี กำลังพอดี แต่ความมีมีชั่วคราว มีประเดี๋ยวประดาว สักระยะความมีก็จะสลายไป ท่านทั้งหลายก็จะสลายไป เก้าอี้ทั้งหลายทั้งปวงก็จะค่อยๆสลายไป กลับสู่ความไม่มีที่มีมาแต่เดิม กลับสู่ความไม่มีที่มีมาแต่เดิม ความไม่มีมีอยู่ตลอดไม่เคยไปไหนเลย ส่วนไปไหนมาไหนเป็นความมีต่างหาก ความมีไปได้มาได้ ส่วนความไม่มีไปไม่ได้มาไม่ได้ เหมือนอย่างเงี้ยนะ ในใจนี้ก็เหมือนกัน ดูดีๆเนี่ย จะมีความไม่มีอะไรอยู่ในใจ เป็นความว่างๆเป็นความที่ไม่หนักไม่หน่วงไม่วุ่น ไม่ได้โลภไม่ได้โกรธไม่ได้หลง เพียวๆสงบสันติ เหมือนไม่ไปไม่มา ท่านจึงแนะนำให้ ลองเข้ามาดูใจบ้าง อย่าส่งจิตออกนอกอย่างเดียว เข้ามาดูใจจิตไม่ส่งนอก เข้ามาดู เข้ามาศึกษาเข้ามาสังเกต จะเห็นทั้งสองส่วนสองฝั่งนะบางครั้งก็เห็นใจวุ่น เห็นความวุ่น สักระยะความวุ่นก็สลายไปเพราะความมีชั่วคราวปรากฏสักระยะสังขารทั้งปวงมีการปรุงแต่งถูกบีบคั้นก็ต้องสลายไป ความวุ่น ความไม่สงบสลายไป ก็จะไปประจักษ์ จะไปสัมผัสกับสภาพหนึ่งซึ่งตรงข้ามกับสภาพเมื่อกี้ ไม่เรียกว่าอะไรก็ได้ จะเรียกว่าว่างก็ได้ไม่เรียกว่าว่างก็ได้ นะแต่เป็นสภาพหนึ่ง แค่อย่างนี้ก็ได้กำไรชีวิตแล้วนะ แค่ได้รู้จักสภาพที่สันติ ที่สงบ ที่ว่างที่บริสุทธิ์ ท่านใช้คำว่านิพพานเลยนะ สภาพอย่างนี้ นะในใจนึกๆนะมีนิพพานอยู่ ในใจนะมีนิพพานอยู่ อันความวุ่นวิ่งมาหาความว่างวุ่นขนาดไหนก็ว่าง ฉะนั้นท่านจึงตรัสบอกว่าทุกควรรู้ให้รู้ทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นทางใจโดยเฉพาะทางใจนี้ การได้เข้าไปรู้เป็นการ ละตัณหาละความดิ้นรนทางใจที่จะเข้าไปจัดการที่จะเข้าไปดับอย่างที่กล่าว แล้วก็จะเห็นความจริง ที่เป็นสัจธรรม คือสังขารทั้งปวงความวุ่นทั้งปวงความมีทั้งปวง นะอารมณ์ทุกประเภททุกชนิดมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป เราก็จะไปเห็นสภาพหนึ่งซึ่งไม่มีการมาไม่มีการไป ไม่ใช่ความวุ่นเป็นสภาพนั้นจะไปประจักษ์ชัดอย่างที่ว่านี้
พรุ่งนี้เช้าพระอาจารย์นวลจันทร์ยังมีเรื่องดีๆมาฝากกันต่อนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไปรับของฝากจากน้องเป็นหนึ่งกันสักหน่อยดีกว่า
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันพ่อปีนี้เป็นหนึ่งขอนำคำสอนอันทรงคุณค่าที่พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยได้มอบไว้ให้กับเราท่านมาฝากกันดังนี้ค่ะ 9 คำสอนของพ่อหลวง 1. ความเพียร การสร้างสรรค์ตนเองต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเพียร ต้องใช้ความอดทนเสียสละ แต่สำคัญที่สุดคือความอดทน คือไม่ย่อท้อ เวลาข้างหน้าจะเห็นผลแน่นอนในความอดทนของตนเอง 2. ความพอดี ในการสร้างตัวสร้างฐานะนั้น จะต้องถือหลักค่อยเป็นค่อยไป ด้วยความรอบคอบ ระมัดระวัง และความพอเหมาะพอดี ไม่ทำเกินฐานะและกำลัง หรือทำด้วยความเร่งรีบ 3. ความรู้ตน เด็กๆทำอะไรต้องหัดให้รู้ตัว การรู้ตัวอยู่เสมอ จะทำให้เป็นคนมีระเบียบ และคนที่มีระเบียบดีแล้ว จะสามารถเล่าเรียนและทำการงานต่างๆได้ โดยถูกต้องรวดเร็ว 4. คนเราจะต้องรับและจะต้องให้ คนเราจะเอาแต่ได้ไม่ได้ คนเราจะต้องรับและจะต้องให้ หมายความว่าต่อไปและเดี๋ยวนี้ด้วย เมื่อรับสิ่งของใดมาก็จะต้องพยายามให้ 5. อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ ต้องรักษามารยาทอันดีงามสำหรับสุภาพชน รู้จักสัมมาคารวะ ไม่แข็งกระด้าง มีความอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ พร้อมจะเสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อส่วนรวม 6. พูดจริงทำจริง ผู้หนักแน่นในสัจจะ พูดอย่างไร ทำอย่างนั้น จึงได้รับความสำเร็จ พร้อมทั้งความศรัทธาเชื่อถือ และความยกย่องสรรเสริญจากคนทุกฝ่าย การพูดแล้วทำ คือ พูดจริง ทำจริง 7. หนังสือเป็นออมสิน หนังสือเป็นการสะสมความรู้ และทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ได้สร้างมา ทำมา คิดมา แต่โบราณกาลจนทุกวันนี้ หนังสือจึงเป็นสิ่งสำคัญ เป็นคล้ายๆธนาคารความรู้ และเป็นออมสิน เป็นสิ่งที่จะทำให้มนุษย์ก้าวหน้าได้โดยแท้ 8. ความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง 9. การเอาชนะใจตน ในการดำเนินชีวิตของเรา เราต้องข่มใจไม่กระทำสิ่งใดๆ ที่เรารู้สึกด้วยใจจริง ว่าชั่ว ว่าเสื่อม เราต้องฝืน ต้องต้านความคิด และความประพฤติทุกอย่างที่รู้สึกว่าขัดกับธรรมะ เราต้องกล้าและบากบั่นที่จะกระทำสิ่งที่เราทราบว่าเป็นความดี เป็นความถูกต้อง และเป็นธรรม หากคุณผู้ชมมีสิ่งดีๆที่อยากจะร่วมแบ่งปันกับทางรายการ ก็สามารถส่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่รายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
พรุ่งนี้เช้าเรามีนัดกันนะคะที่นี่เวลาเดิมเพิ่มเติมคือความสุขที่ไม่อยากให้ทุกท่านต้องพลาด
สำหรับวันนี้เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่าน สุขสันต์วันพ่อนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ